เรานั่งกรรมฐานเนี่ย กำหนดครั้งหนึ่ง ก็ว่า ศีลสมาธิปัญญา เกิดพร้อมกัน เราจะเรียกว่า ศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิคือความตั้งมั่น ปัญญารอบรู้ในกองสังขารเนี่ยจะรู้กันแบบนี้ เรียนกันมา แต่มาถึงหลักการปฏิบัติเนี่ย ก็บอกว่า ศีลสมาธิปัญญาเกิดพร้อมกันเรียกว่ามรรคสมังคี เกิดพร้อมกันแบบไหน อย่างเราพองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอเนี่ย ถ้าพูดจะหยาบก็มีศีลสมาธิปัญญาที่เราเรียนมา แต่มาถึงหลักการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น ที่เรากำหนดภาวนาแต่ละครั้งเนี่ยเขาบอกว่า ศีลสมาธิปัญญาเกิดพร้อมกัน ก็ประมาไว้เหมือนเรา ฉันแกงอะนะเอาแกงคั่วแล้วกัน แกงคั่วแล้ว มีข่ามีตะไคร้ มีมะพร้าว มีพริก เนี่ย แต่ตอนที่ เรายังไม่ตำสิ่งนี้ไม่ตำแล้วใช้บดเอา เราจะเรียกถูกเลยว่าตรงนี้เป็นพริกนะตรงนี้เป็น มะพร้าวนะ ตรงนี้เป็นข่าเป็นตะไคร้เนี่ยเรียกหมดเลย แต่ว่าเมื่อเราใส่หม้อแกงแล้วเนี่ย ใส่หม้อแกงแล้วเนี่ยรวมกันหมด เรียกไม่ถูกแล้วไอ้ตรงนั้นเป็นพริกตรงมะ เป็นตะไคร้เป็นมะพร้าวไม่ได้แล้วมันรวมกันหมดแล้ว นี่เจ้าคุณตะคุณเทพท่านเคยพูดบอกว่าที่ศีลสมาธิปัญญาเกิดพร้อมกันเนี่ย มันเรื่องของการปฏิบัตินะ บอกว่าตรงนี้เป็นศีลนะตรงนี้เป็นสมาธิตรงนี้ปัญญานะไม่ได้ ปฏิบัติเนี่ยมันรวมกัน นะ อย่างที่เขาแยก มรรคมีองค์แปดนะก็มีอะไร มีศีลสมาธิปัญญา อย่างสามตัวนะ แปดเหลือสามนะ เราแยกกันพูด สัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบสัมมากัมปะ ดำริชอบสัมมาวาจา เจรจาชอบเนี่ย เราพูดทีละข้อทีละข้อได้แต่ว่า มาเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเรียกไม่ถูกแยกไม่ถูกแล้ว ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะ มันก็ถึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ว่าเป็นบุญ นั้นสูงก็เป็นแบบเนี้ย ตอนนี้ มันจะกำหนด แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันใช่ปัจจุบันเนี่ยมันยาก นะมันเผลอบ่อย มันเผลอบ่อยเดี๋ยวคิดนู่นคิดนี่อะไรต่างไม่รู้ ไปเรื่อยคิดไปเรื่อย แต่เรื่องการปฏิบัติต้องเป็นอย่างนี้ ที่ผมมาให้ดู ศีลสมาธิปัญญาต้องเกิดพร้อมกัน หลักของการปฏิบัติละเอียด ถ้าหลักหยาบเราจะรู้เลยว่าศีลรักษากายวาจาเรียบร้อย สมาธิคือความตั้งมั่น ปัญญารอบรู้ในกองสังขารเนี่ยเราแยกสามตัว ใช่ ถ้ามาถึงขั้นละเอียดแล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วตรงนี้เป็นศีลนะเป็นสมาธินะ มันกำหนดแต่ละครั้งเนี่ย มันละเอียดนะเรียกว่าละเอียด อย่างหลักเดี๋ยวไปเรียนจะรู้ หลักของอภิธรรมเนี่ย หลักอภิธรรมเนี่ย จิต เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ใช่ไหม คนเรียนอภิธรรมมาจะรู้ จิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ แต่ที่ จิตเปลี่ยนสภาพคือมีเจตสิกเข้าประกอบ มีเจตสิกเข้าประกอบเนี่ยนี่ว่าเกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิตมีอารมณ์อันเดียวกับจิต มีที่อาศัยอันเดียวกับจิตเนี่ย ถ้าเราจิตตัวเดียวเนี่ย เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เนี่ย จิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์แต่จิตเนี่ยแปรสภาพเพราะมีเจตสิก มีเจตสิกเข้าไป ต้องเกิดพร้อมกันเรียกว่าเกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน มีอารมณ์อันเดียวกัน มีที่อาศัยอันเดียวกันนะ จิตถึง มีสภาพหลายๆอย่างไง ถ้าเรียนอภิธรรมเขาจะขยายให้เราฟังนะแต่ว่า เอาคนไม่เรียนมาก็งงหน่อย อย่างเนี่ยวันนั้นที่เคยบอกว่า อย่างตาเนี่ย ตาเห็นรูปเนี่ย ใช่ไหม ตากระทบรูปหรือรูปกระทบตาเนี่ย ระหว่างกระทบกันเนี่ยเขาเรียกว่า จักขุสัมผัสนะ จักขุสัมผัสชาเวทนา ตาเห็นรูป จักขุสัมผัสชาเวทนาและมีอีกตัว ทำให้เกิดจักขุวิญญาณ เนี่ยทำให้เกิดจักขุวิญญาณถ้าคนตาบอดไม่ได้ จักขุวิญญาณไม่เกิดอะ หูก็เหมือนกัน เสียงกระทบหู ทำให้เกิด โสต สัมผัสชาเวทนา ทำให้เกิด โสตวิญญาณทางหูอีก นะ ความจริงแล้วที่เราปฏิบัติกรรมฐานกันอยู่เวลาเนี้ยมี6ตัวนะ มี6ตัวจักขุ ตา หูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มี6ตัวแค่นี้ แต่ของมันละเอียดนะยิ่งเรียนอภิธรรมเนี่ยมันจะละเอียดมาก แต่เรื่องของการปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย แยกไม่ได้เลย แยกไม่ได้ทั้งบอกว่า วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยที่ว่าเป็นบุญนันสูงก็เป็นแบบเนี้ย เป็นแบบนี้มัน เป็นของละเอียดของละเอียดอ่อนอย่างว่าโมก องคุลิมานใช่ไหม พอฆ่าคน ลงพัน ขาดแม่คนเดียว พอฆ่าคน แต่เขายังเป็นพระอรหันต์ได้ เขามาปฏิบัติวิปัสสนาไง พัฒนาเป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์ที่เขาไม่ได้กรรมหนักเพราะเขาไม่ได้ฆ่าแม่เขา ถ้าฆ่าแม่เป็นอนันตริกรรม ปฏิบัติมรรคผลไม่ได้แล้ว แต่เขาไม่ได้ฆ่าแม่ฆ่าคนอื่น นะ ฆ่าคนอื่นอย่างองคุลิมานเนี่ยอาจจะเล่าให้ฟังหน่อย องคุลิมานที่ฆ่าคนเป็นพันนะ ไอ้คนพันเนี่ยมันฆ่าเขาไว้นะ ฆ่าไงอ่ะ บอกว่ามีอยู่ชาติหนึ่ง นะ มีอยู่ชาติหนึ่งองคุลิมานเนี่ยเกิดเป็นเต่า นะ เกิดเป็นเต่าเต่าใหญ่เลย พอคานเข้ามาในหมู่บ้าน หมู่บ้านพระจับเต่าตัวเนี้ย ต้มกินเลย แจกกัน เหมือนกับล้มงัวตัวหนึ่งนะ แจกกันล้มงัว ตัวเต่าใหญ่อะ นี่ก่อนตายอะพาธิฐานแบบ ไอ้พวกเนี้ย เกิดชาติหน้าชั้นใดจะฆ่าให้หมด บอกฆ่าเขาไว้เนี่ย ผมก็ไม่รู้กันนะเกิดไม่ทัน ไม่แต่พระไตรปิฎก นะ เนี่ยองคุลิมาเนี่ยเคยเกิดเป็นเต่าแต่คนที่เขาฆ่าเนี่ยกินเขาไว้ กินเขาไว้ มันไง มันคือคำว่าสังสารวัฏเนี่ยเห็นไหม การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยสังสารวัฏแต่ว่า เราไม่รู้ว่าชาติไหน แต่เขาไม่ได้ฆ่าพระอรหันต์ ที่เป็นพ่อแม่เขา ไม่ได้ฆ่าอรหันต์เขาฆ่าคนที่ ทำร้ายเขาไว้ เขามาปฏิบัติธรรมไม่เจอพุทธเจ้าก็คงไม่ได้บรรลุหรอก พอเจอพุทธเจ้าไปไงบ้างอะ พุทธเจ้าให้บวช ให้บวชโอ้พระเจ้าพิมพิสาร มาล้อมวัดเลย พระองคุลิมานหนีเข้ามาในวัดพระเจ้าบอกอ้าวพระองคุลิมานเขา บวชแล้วอ่ะ พระเจ้าพิมพิสารก็ดีใจบวชแล้วมันก็ไม่เป็นไร ทหารก็กลับไปคนนี้เยอะแยะ แต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าใครไปอินเดียจะรู้ ถ้ำองคุลิมานกับบ้านอนาถปิณฑิกเศรษฐีเนี่ยห่างกันไม่ ประมาณกิโลเดียว ไม่ถึงครึ่งกิโลมั้ง บ้านอนาถปิณฑิกเศรษฐีกับ ถ้ำองคุลิมานที่ประสบ แล้วทำไมพระเจ้าพิมพิสารเอาทหารไปพันๆมาล้อม จับไม่ได้ เนี่ยองคุลิมานเคยเกิด เป็นเต่าชาติหนึ่ง เนี่ยเรานั่งกันอยู่เนี่ย ไม่รู้เกิดเป็นอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ อาจจะเกิดเป็น จิ้งจกตุ๊กแก สมัยพระเจ้าก็ได้ อ่ะมีส่วนนะ เพราะไม่งั้นมันมานั่งงี้ยังไง นั่งตามหลักพระเจ้า เดินจงกรมนั่งสมาธิ คำว่าเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ยมันยาวนาน นะมันยาวนาน เราก็นึกว่า เราเคยเป็น จิ้งจกตุ๊กแก สมัยพุทธเจ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็พูดไม่ได้เนาะ เป็นสัตว์เดรัจฉานนะพูดไม่ได้ คำว่าสังสารวัฏเนี่ยผมจะพูดกับท่านไหนว่า องค์ไหนไม่เชื่อมันตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิดองค์ไหนไม่เชื่อตายแล้วเกิดไม่มีนะ ตายต้องเกิดแน่นอนเลย ตายต้องเกิดแน่นอน 100% 1000% ต้องเกิดแน่นอนจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะ ต้องเกิดแน่นอนเลย เอาแค่นี้แล้วกันเอาแค่ กรุงรัตนโกสินทร์ได้ไหม200 กว่าปี200 กว่าปี ถ้าลอง 100 ปีตายปี เห็นไหม100 ปีตายปีเราเกิดมา 2-3 ครั้งแล้ว เอาแค่100 ปีตายปีนะ200 กว่าปีเนี่ย นี่มันไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเลยอายุ30 40 50ตาย30 40 50ตาย มีใครถึงร้อยมาไม่มีอ่ะ98 99อยู่อีกปีเดียวถึงร้อยก็ไม่ได้แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว นี่แค่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเรา 2-3 ชาติแล้วใช่ไหม สองชาติถ้าลองเอาเรื่องศาสนายิ่งหนักเข้าไปอีก 2561 62เนี่ยออกไป เอาแค่ 2,500 นะ 2,500 นะ100 ปีตายปี100 ปีตายปี เราเกิดมากี่ครั้งแล้ว25 ครั้งแล้วนี่แค่นี้เองอะ เอา100 ปีตายปีนะ เกิดมา25 ครั้งแล้ว ตอนนี้มันมากกว่า25 ครั้งเลยไหม50 60ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว50 60 70ในเวลานี้70ลวนหมดเลย ผมเจอพระมาหลายองค์แล้วรู้จักกัน70 70ฝ่าเนี่ยลวนนะเครื่องลวนนะ ที่เครื่องลวนเพราะอะไร เดี๋ยวเป็นเบาหวาน เดี๋ยวเป็นตับเดี๋ยวเป็นไต มันลวนหมดอะ แล้วยารักษาหายไหมล่ะ ไม่หายหรอกก็ยาเนี่ยก็ยาไว้ก่อนยาไว้ก่อน ยาเขาบอกว่ายาไงยาไว้ก่อนยา อย่างเรือรั่ว ยาไหม ยา สังขารร่างกายเราเหมือนกัน เขายาไว้ก่อนนะเอายามากินเอายามากินแล้วมันหายไหม ไม่หาย ยาไว้ก่อน ถ้าคนมีตังหน่อยก็กินยาดียาได้นานหน่อย รั่วได้นานหน่อย ถ้าคนไม่มีตังนะ รั่วไว รั่วไว เนี่ย คำว่าสังสารวัฏเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันยาวนานโดยเฉพาะ เราไปเรียนอภิธรรม เราไปเรียนอภิธรรมเนี่ย เรียนอภิธรรม ภูมิจตุกะผมยังสงสัยนะ ภูมิจตุกะยังสงสัยอยู่ ผมถามเอ๊ะมันเป็นไปได้ไงก็บอกเอ้าก็นี่ไงเขาเขียนไว้นี่ไง ที่ผมสงสัยเพราะอะไร พญานาคอยู่ในภูมิจตุกะนะ พญานาคในภูมิจตุกะนะ ยาว25 โยชน์ โยชน์ที่6 กิโล ยาว25 โยชน์โยชน์ที่6 กิโลนะ แล้วก็ ครุฑนะ ของเราประจำเมืองไทยเรามีครุฑใช่ไหม ในภูมิสุกะมีครุฑนะ ปีกข้าง25 โยชน์ สองข้าง50 โยชน์เข้าไปแล้วแล้วตัวอีกอะ ครุฑเนี่ยจับพญานาคกินเป็นอาหาร เขาบอกอุ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ก็บอกเอาดูดิเขาเขียนไว้อย่างเงี้ย ป่าหิมพานต์มาอะไรก็ไม่รู้นาน ของดึกดำบรรพ์นะแล้วก็อะไร นกกระเวกอะ นกกระเวกอะ ร้องเสียงทีหนึ่งอะนะ ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่ร้องไงก็ไม่รู้ ร้องทีนึงน่ะสัตว์บกวิ่งลงน้ำสัตว์น้ำวิ่งขึ้นบกอ่ะ จริงไหมอ่ะ เราก็สงสัยไง พอสงสัยปุ๊บก็บอกนี่ เขาเขียนไว้อย่างนี้ ผมยังจำมาเลย พญาครุฑเนี่ยปีกข้าง25 โยชน์ สองข้าง50 โยชน์แล้วตัวมันต้องคิดตัวมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ แล้วพญาครุฑเนี่ยจับพญานาคกินเป็นอาหาร ผมก็ถึงบอกกับท่านว่า วัดพระแก้วอ่ะ ครุฑขี่นาค ครุฑราชเนี่ยขี่นาคล้อมโบสถ์พระแก้ว มันพงศาวดารคงจะมาแบบนี้นะ เพราะครุฑกินพญานาค จับพญานาคกินเป็นอาหาร มันอยู่ในภูมิจตุกะ ของอภิธรรมเขา อภิธรรมนี้เล่าสู่กันฟังนะ ไม่ให้เชื่อนะไม่ให้เชื่อ ให้เชื่อเดี๋ยวก็ผิดปกติแล้ว ไม่ได้เลยเชื่อแล้วพรุ่งนี้เช้าไปโรงพยาบาลเนาะ พระเจ้าท่านบอกว่า อ่านมาก ฟังมากดี เชื่อมาก บาป นะ อ่านมากฟังมากดี ถ้าเชื่อมาก งานใหญ่เลยทีนี้ ใช่ไหม เนี่ยท่านผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ท่านไปดูในภูมิจตุกะมันมีเขียนอยู่ ผมก็ไม่บอกไม่เชื่อนะ บอกเอาก็ดูให้เนี่ย แบหนังสือให้ดูเนี่ยเขาเขียนมาอย่างเงี้ย เข้าไปในภูมิทุกกะของมัชฌิมโทมั่ง ให้เมตตากัน สัพเพสัตตาสัตตาหุนตุสุขาชีวิน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุข อย่าได้มีเวรถึงกันและกันเลยอภัยา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนถึงกัน อานิ ด้วยจงเป็นสุขเป็น อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานะ จงมีความสุขกายและสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอเดชะตั้งจิตอุทิศ บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตร ทั้งคนเคยร่วมรักสมัคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผล ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเท ขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผล ทุกท่านเทอญสาธุกับ